ตอนนี้น่าจะเป็นวาระสุดท้ายของข้าแล้วนะ ไม่อย่าจากพวกเราไป มันโลกอะไรกันนะ <coughs> ตอนนี้ ข้าจะแต่งตั้ง ให้ ไซเรนเฮดหัวกล้อง เป็น หัวหน้า คนต่อไป เฮ้อ ตายแล้ว ไม่ หลังจากนั้นก็ถึงเวลา ทำไมต้องจากพวกเราไปด้วยอ่ะ เต็ม เอาล่ะ ผมประธานในพิธี ไททัน พีระมิดแมน จุดไฟเผาลง เอาแล้ว เอ้ย ทำไมมันหนักจังวะ เข้าไปสิ โอ้ย ต้องจับเราไปนานแค่ไหน เฮ้ยโรคระบาดอะไรจะจับตัวให้เจอให้หมด โอ้โอ้โอ้ ข้านี่แหละคือผู้แพร่เชื้อ อ่าฮะ ข้ามีนามว่า ข้า มีนามว่า ปีเตอร์ ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ แมว นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ข้า ได้ถูกแต่งตั้งว่าเป็นหัวหน้าอย่างเรียบร้อย หุ่นยนต์ไก่ ไปบุกฐานทัพมัน นี่พิกัด เอาไป ขอรับ โอเค ไปแล้วไปได้ก็ดี ลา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 
ผัดอะไร
ลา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 อุ้ยใครมาวะเนี่ยหยุดได้แล้ว เพราะข้า
ไม่ทำไง
จะมาฆ่าพวกเจ้า อย่า
มีผัดเปรี้ยวหวาน
หลังจากต่อสู้เสร็จ ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้มอะไรใหม่ต้มไอ้แล้วก็ไส้
ในที่สุด ก็จะไม่มีใครมาบุกข้าแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
เครื่องในไง ไม่รู้จะไปทำอะไรกระดองกระแดงกองแกง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยกไว้ให้ลูกน้อง
ก็ไม่พอกินอะเนาะ
ฮ่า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 
ให้ลูกน้องดี
พวกเรามาหาวิธี ในการไอ้นี่กันไหม ไอ้เตี้ยทำไมเองเตี้ยจัง ก็ เองอะหุ่นดีนะแต่เองเตี้ย กระจอกกราบเท้าฉันซะเลย เพราะว่าพวกเราจะร่วมแพร่เชื้อไปด้วยกัน และการแพร่เชื้อ กำลังเริ่มต้นขึ้น ฐานทัพไซเรนเฮด กับฐานปริศนา กับฐานที่ถูกพังไป ตอนนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งไปเรียบร้อย เฮ้ย ตอนนี้ฉันหลงจักรวาลและจักรวาลสกิบิดี้อยู่ไหน นั่นไง ลงจอดอย่างสวยงาม เฮ้ย ต้องออกมาจากยานก่อน เฮ้ย ลงออกมาจากยานสักที เดี๋ยวก่อน ทำไมตัวฉันถึง ใหญ่ขึ้นเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮัลโหล อาเนเซเดซีดีซีโชอาวิงีเก เสียงอียัง คุณคือใคร
ตาเป็นไร
คุณ
ทำไมน้องเกลือไปล้างปลา
ก็ตาบอดไง
ให้กันน้องเกลือล้างปลาเรา
คุณ มาได้ยังไง
ไม่ล้างไม่ได้น้องเกลือล้างปลาไม่ได้
คุณมาจากไหน
น้ำเปล่า
ฉันจะให้ ลูกน้องจัดการ
ยาล้างปลา
ให้ผมกราบก็ได้
น้ำเปล่าล้าง
ไม่ต้องกราบ
ใครก็น้องเกลือล้างปลาหรอก
ฉันไม่ต้องการคนอย่างแกให้มาเหยียบที่นี่ ขับยานไปที่อื่นซะ
เป็นไรตาเป็นไรโดนอะไร
เพราะนี่มันไม่ใช่จักรวาลของเอง
บอกว่าใส่ถุง
ฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิ เฮ้ยใช้ไม่ได้ มีคนมาหลงจักรวาลยังจะด่า เฮ้ย ไปแล้วเปียวเปียวเปียว
เนี่ยได้โค้งอ่ะ เนี่ยได้โค้งแล้ว
เจ้าเป็นหัวหน้าที่ดี ฉันจะส่งแก ไปขึ้นสวรรค์วัน กูมาก ไปแล้ว เฮ้ย มันกินข้าวผ่านทูบ เพราะว่าอะไรวะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ และนี่คือความทรงจำของทั้งคู่ ในระหว่างตอนที่1 ถึง 2เฮ้ย พวกเรา ฉันเป็นหัวหน้า ตอนเนี้ย ฉันรู้สึกว่านะ คนต่อไปก็น่าจะเป็นแกนะ ที่จะได้ขึ้น ถ้าเกิดว่าฉันไม่อยู่ ต่อจากอยู่โลกนี้ พวกเราคุยกันต่อเถอะเพื่อน ท่านหัวหน้าครับท่านหัวหน้ามาเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วผมเรียกมาเป็นล้านรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาเหรอแต่โถเว้ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เนี่ยดูหน่อยครับดูหน่อยครับ โอ้ยเนาะ หมดใจหมด เอาอันนี้เอาพวกเราไปต่อสู้กันไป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  เอาเร็ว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 